สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็ พา มาชมสวนครับ สวนชะอมเมื่อกี้เพิ่งมา ปลูกซ่อมครับ มันปลูกไป ก่อนฝนครับ แล้วทีนี้ตรงเนี้ย น้ำมันขังเยอะครับ ก็เลยตายไปหลายต้นเหมือนกัน ตรงโซนนี้ก็ซ่อม เต็มแล้วครับ ก็จะมี ชุดนี้ที่ปลูกใหม่นะครับ พอดีกิ่งตอนไม่พอละ ก็เลย ยังลงไม่เต็มครับ ค่อยๆปลูกเพิ่มไปครับ ก็ลงมาถึงแนว นะครับ แนวเสมอกันแนวฝรั่งก็น่าจะได้อีกสัก ประมาณ50ต้นนะครับ น่าจะไม่ถึงหรอก ก็เดี๋ยวรอเนาะ ปีนี้ก็ไม่มีกิ่งตอนละ อาจจะรอหรืออาจจะไปขุดสวนเก่ามา ปลูกเพิ่มนะครับ รอนี่ก็คือ รอ ผมตัดชุดเนี่ยครับ ตัดชะอมชุดเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ตัดนะครับ ตัดไปขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกสักมัดหนึ่งครับ ตัดสัก3ครั้งก็น่าจะได้ค่ากิ่งพันธุ์แล้วครับ ชุดเนี้ย ค่อยๆขยายไปครับ เราก็ เอา เนี่ยครับ สะสมตัดขายไปสะสมเงินทีละนิดทีละน้อยแล้วก็ ไปขยายเพิ่มครับ ตรงโซนนี้ก็ เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปครับ อันนี้ตายเยอะ เดี๋ยวต้องมาปลูกเพิ่ม กิ่งก็มีแล้วครับ ตรงนี้ตรง ที่จะปลูกเพิ่มตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องมาตัดหญ้า คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีสาระอะไรครับ แค่เนี่ย ผมจะเล่า ข้อผิดพลาดนะครับ การปลูกพืชของผมปีนี้เนาะ เพราะว่าชะอมนี่ผมก็ปลูก มาประมาณ น่าจะชุดนี้น่าจะสักเกือบ2ปีครับ ปีกว่า คือที่จริงอ่ะผมทำไผ่นะครับ ทำหน่อไม้เนี่ย อันนี้ก็ เป็นเอามาปลูกไว้เหมือนบังลมครับ ที่นี่ลมมันแรง แล้วก็ มาเปลี่ยนทำฝรั่งโซนนู้น แต่ทีนี้ ช่วง ประมาณเดือน2เดือนเนี่ยครับ ขาดรายได้นะ เพราะว่าเรา คำนวณผิดเราไม่เคยทำชะอมนะครับ เดี๋ยวปีนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ เดี๋ยวก็น่าจะได้ตัดยอดละ ก็คือไผ่มันหมดครับแล้วทีเนี้ยผมไม่มีผลผลิตขายเพราะว่าชะอมมันก็ มาชนกับอากาศหนาวนะครับไม่ค่อยออกยอดเนาะ ผมก็เอ๊ะทำไมช่วงเดือน กันยานะเห็นเขาตัดไปปลายฝนนะครับเขาตัดแต่งกิ่งกัน ทีเนี้ย ผมก็ยังไม่ได้ตัดผมก็มัวแต่ตอนขยายนะตอนขยายมาปลูก ฝั่งนี้นะ ก็ถือว่าเรา กะใช้ต้นพันธุ์เราเองครับ ทีนี้ชะอมไม่ออกยอดเนาะแล้วไผ่ก็ไม่ออกละ แรงละ ก็เลยทำให้ขาดรายได้ไปครับ แต่จุดนี้ผมก็ปีหน้าเนี่ยผมก็น่าคิดว่าน่าจะมีฝรั่งนะครับ เป็นรายได้เนาะเพราะว่าผมก็ ไม่ได้ทำงานประจำไม่มีงานมาไม่ได้ทำงานมาหลายปีแล้วครับ ลาออกมา จากทำงานมาตั้งแต่ ปี60มั้ง ก็เนี่ยครับ ปลูกไผ่ปลูกอะไรแล้วก็มีอาชีพ รับจ้างเนาะ ทั่วไปนี่แหละ ก็ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ครับเดี๋ยวชะอมพอ ปลายฝนปุ๊บผมจะตัดเลย รายได้จะได้มีต่อเนื่องครับเพราะว่า ช่วงมันหมดฝนใหม่ๆไผ่หน่อไม้แล้วครับก็ยังตัดได้อยู่นะ ก็ยังตัด แล้วทีเนี้ย <coughs> กะว่าพอ หมดหน่อไม้ปุ๊บเราก็เก็บชะอมขายต่อเลยครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะ มีฝรั่ง เป็นเราผมทำเกษตรแบบ <laughs> ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับอยากปลูกก็ปลูกเลย กว่าจะเป็นสวนเนี่ยครับสวนนี้เคยลงกล้วยลงอะไรมาแล้ว หน้าแล้งเราไม่มีน้ำรด ก็หมดทุนไปเยอะนะครับกว่าจะแบบ คิดพืชที่มาปลูกอะครับที่ทำให้เรา มีรายได้สม่ำเสมอนะ เนี่ยครับเพื่อนๆชะอมก็ผมว่าเป็นพืชที่โอเคเลยครับ ปลูกครั้งเดียวแล้ว เราเก็บได้นานครับเนี่ย แล้ว ชะอมตัดยอดไปเนี่ยครับเราก็ไปขาย เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อน้ำมันมาสูบน้ำรด ฝรั่งรดพืชเราได้ทั้งสวนเลยครับ ก็ โอเคเลยครับเนี่ยผมว่าถ้าใคร ทำชะอมอย่างเดียวก็อยู่ได้เลยนะครับถ้าแบบมีตลาดนะ ยิ่งตอนเนี้ยยิ่งแพงนะครับราคา ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับมาเล่า ประสบการณ์นะครับ การทำเกษตรของผมก็เดี๋ยว ขยายไปเรื่อยๆครับขยาย ชนิดพืชที่ปลูกไปเรื่อยๆ ก็เอาเท่าที่ทำไหว2คนนะครับ ก็เช้านี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มานั่งนึกแล้วก็ ข้อผิดพลาดของเราเนาะ มาถ่ายทอดให้ เพื่อนๆได้รับรู้นะครับก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ